ทักทายสบายดีนะพรออมนพี่น้องป้องปายเมื่อสุกุสุคนเมื่อนี้กลับมาพบมาพอกับบังทุนทินผู้ไทยคือเก้าน้องพี่น้องเมื่อนี้คอยว่าสีปั่นเขาน้องพี่น้องรดหงปั่นเขากมาเป็นที่เห้อยล่ะแล้วคอยกาสีผาทุกคนไปเบิ้งน้องพี่น้อง ไปไปเบิ่งนํากันพี่น้องเอ้ยว่ามันสิได้หลายสําเลิศปีนี้นะตอนนี้ก็กําลังกิกพี่น้องกิกคือมันเพลงนี่กล่องเข้าก็หลายได้พี่น้องเอ้ยถ้าไปเบิ่งนํากันพี่น้องเลยลดทงปั้นก็มาฮอดเป็นที่เฮ็ดหอยแล้วพี่น้องเอ้ยเจะหน่อยเพิ่นก็สิติดจากปั้นเลยเด้เอ็ดเป็นสบายนุ่งไม่ทาโต้งอีน้องโต้งมีโต้งเชื้อคุอีออแต่พี่น้องมาฐานหน่อย กระเป๋ายัดเชื ah, <c ười> <c ười> <c ười> ่อโรมิตรงจะคุยนี่เดี๋ยวเข้ากับสีไหลลงมาหันพี่น้องท่านนี้กำลังอนุใหม่หงปั้นพี่น้องไงแต่หถวขึ้นทาเทิงพี่น้อกำลังตีธงปั้นพี่น้องครับเอาไปแล้วครับคะนนโยนพี่น้อง ตอนนี้ก็ขั้ตอนหุ่นซเนาเปนน้องน้องก้อนนึ่นว่าจะได้จะเป่ากี่นี่นะ่ยกมาบข้าวซอยอ่ะก็ได้สองสี่หก เอาไปน้องเลยได้แปดเป่าตอนนี้ขนาดพี่น้องเลยลมตีมาพี่จนโเต็มเต็มไปน้องเลยเพิ่งเต็มเต็มอยู่นี่เพราะว่านลมตีมาจากนี้เอา ตอนมัม<อ>ดเป่าไป<อ>น,น,น้องมัดเป่าเดีย๋ยวไหวนะเป็นยานโน่เป่าเป็นยานโนเดี๋ยวไหวไปน้องับ เต็มโฮลใช่ไหมน้องเอ้เพราะว่าลมพัดมาจากวิ่ว้าแต่พี่น้องเอ้นี่กองข้าวก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ว่ามันสิได้จะกระสอบปีนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าไปรุ่นนำกันพี่น้องแล้ว อ,อือว่าไหวอยู่คนอันนี้กาศิครั้งจองเราเป็นน้องๆเพราะมันแด่ถอนมาอนี้นะอันนี้กาศิป็นพระเนกคือออกมาตะกรงแล้วกับชิโยนทั้งผู้ก้อนมาเป็นผู้ก้อนกับก้อนอย่างเดียวนะครับชิโยนกับโยนเธออย่างเดียวเป็นน้องๆเะเอ๊ะหลายกันตอดเมาเป็นน้องๆทางพฟูดิลสเป็นทางคนมัดเป่าพี่น้องเลยทางนี้สิมัดเป่าอย่างเดียวพี่น้องเลยมัดเป่าและกา จมไปไว้ทพี่น้องจมไปไว้พี่ดีเองดีเองเลยพี่ว่าบางทีได้จะเกี่ยสอบพี่น้องสอบมัดเอาสองคนพี่น้องท่านก็เกือบเยี่ยท่านนี่นี่ก็สลัิย์กษัตพี่น้องพี่น้องสลัตริยกษยาแล้วก็มัดพี่น้องเนาะว่าปะมันติ่มลายพี่น้องเอาก็สลักรุงก่อนสลักยาแล้วก็มัดมัดแน่นๆเลยพี่น้องว่าอยากว่าตอน้ มาไวนี่ครับอาจารย์ลมาเลี้ยงวันนี้นะพี่น้องสิเป็นมาเป่าไมหเพี่น้องว่าไฟเลยพี่น้องครับคันปูดิโอมัดเอาน้ำมันจะทันพี่น้องก่อแป๊บเดียวติ่มแป๊บเดียวติ่มเป่านึงนะพี่น้องก่อนก่อนไวนะพี่น้องเปเนกบอนกับเปเนกตูงเปา่ะเพราะว่าอันนี้นะลมมันพัดมาทางเตอรนนะพี่น้องมันก็สิเลยปิวมาแบบนี้เพราะว่า กินกันทังเนอเด้เป็นน้องพี่น้องนมังค์ซีขีเพิ่งขี่ยางกับขีอยู่ตะพื้ตะพื้นมาตังปีเป็นน้องมันติ่มไม่รับเป่านนคะมัดทันแล้วยกเป่านี้เอาเป็นน้องนี่ก็จะสิมัดเอานั้นต่อเลยมัดยาสลิกลงมัดยาสิโจมมาไว้หน้อย แต่ไหเาเตวได้พี่น้องเนี่ก็กลังมัดยนอาน้องมูกคดีพี่น้องเยมัดมันน้นๆนมัดแล้วชูมาเลงไว้พี่น้องเยอ๋อเตะหนักตัวดน้องเพราะว่ากระตุกอยู่กโลเลยสี่กิโย้ตอนนี้กัประมาณแดดกหมงรพี่น้องเราว่าแดดกาแห้งเลยนะ ເຈນໍພີນຮດມັນເา ก็คันนำคันเนนด็งมาพี่ปน้องโอ้คันดำเปวดพืชต่พื้อเป็นันีน่ก็สิเป็นจากคุนใหม่ยัไ่เน น่าขี้พุ่นนะแม่น้องกองข้าวยาวแต่พี่ไปฮอดพุูดไปน้องเลยปั้นตะหึงแล้วยังมีแล้วอยู่เป็น้องเลยมัดเปล่าข้าวน้ำมีทัดแล้วว่าอยู่ไงกำลังปาดเอาเลิศมันเอาเป็นน้องวาซิเอต้ามันนี่นะติดแซ่บไปเป็นน้องเเยสร็จแล้วเออมือใบมือใบ เลิอเลีลายไปเลย่ะรเันล่องอตนกำลังลกหนพี่น้องไอ้ตน่อแได้พี่น้องไอ้ตนวาเซตตานี้นะได้บาเดินรเดกำลังจี้พี่น้องไงจี้ะต่อไผ่ตอนนี้จี้ลกหนไผก็มีลูกไปเลยพี่น้องไปมแล้ว กำลังพักพี่น้องเอ้ยพักเป็นต้อนพักตม้มนี่คะแนะนพอโค่น,นเดียวนึงเดียวนึงเดียวนกำลังใส่ทั้งโผโ่มันปิ้งออกแหมปิ้งโผล่ยะอันนี้ก็ปัดแล้วไปเทมหอยแล้วนะพี่น้องอปัดแล้วไปเทมหอยคู่ฮางกับพี่น้อง ได้ประมาณ80ปลายสอบพี่น้องเลยนี่พี่น้องกอล่องง่ายแต่แล้วนี่ได้หลายตัวได้เขาปีนี้นะ82ปสอบพี่น้องเลยน้าสีปั้นเมื่อได้ยอดแปดสิบสีประมาณนั่นแหละกองสูงครับนีกระมี่อยู่เลยพี่น้องเวยตัวนี้กำลังเก็บข้าวขี้สลุเข้าไปปั่นให้นพี่น้องวะ กอ,องเพิพงเง่งพี่น้องเรับสูงสูงพี่น้องอันนี้ก็จงเฮ็ดกระปุพี่น้องอันนี้เขาเฮ็ดกระปุกกระป๋าว้ด้านนี้พี่น้องเยลนะสิเย็บเอาตัวนี้นะไม่ได้ปั้นพี่น้องเอาขาปุเพราะว่าปัน้นยันมันปนก็ถ่ายมาแกกันหลายขั้นแต่ละพี่น้องประมาณสี่ขั้นประมาณพี่น้องเอาานะาะถ่ายแกะตาเป็นทีหมหอ,อยเลยฟูเป็นิดเสียบเลยซิมมึงเนา้อยรอตัวนี้ ทำเพียวทำพ่นกับซีมีปิ้งปิ้งโหกับปิ้งตีนมันเอาไปน้องไงถเออึนย่กระโดดตัวนี้มีผักแกงเบิงได้กระตุ้มนะน้ำเต็มกินโอ้ยโยมเนี่กะต้มพี่น้องไงแต่พี่น้องเไงกำลังจุ่มหัวจุ่มตอนนี้โอ้เป็นแต่แซ่บเด้พี่น้องเไงมาเด้อมาเด้ออพี่น้องเไงอันพวยนั่นพวยผักอันนั้นอ่าปั้นข้าวแล้วนี่กินเขาตอนเทงเทงพี่น้องเอ้กิน น้กงมะนาวนะนาว่อคเวลุอยโรเวลุตำมา้มีมีอันนั้นมีพ่อยี่เจีตัวนั้นมดเฮ้ยเป็เร่องนี้เฮดเป็นเร่ออัะนเป็นอาเบออน้อยย่างนั้งอ้มยี่เอาลงมีนเดีมนกยังก้อนดีันนั่นแหละปกปองคนมี้เดียนะเนนนี่มีแกงพักเสื้อโมอีพ่อรไบานในบันี้วะ Bây giờ, bên đó xếp đi thơm bên nè chân ăn thơm thơm Để tôm thơm thơm tôm thơm tôm thơm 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 chân thơm thơm mì nó. อย่าพยายามเฮาเลยน้เฮงหัไปจิงเฮาจะอ้อเชียวมักำลังโจมคุณรถพี่น้องเลยโจมได้ใจเหรออ๋อเสื้อขันซาวเตยวันนี้นะอ๋อสิเสื้อขันซาวพี่น้องเลยแปดสิบสอบรถจีขัน เสียขันซาวขันซาวมีเกินหกเจ็ดเป้าเขายโนเสียหุ่นมาเสือเลาพี่น้องัดนี้เมนาเนาะเคยือจ้าจันนรถพี้อบรดากัดมัดทั้ต๊กมัรถเทียมห้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สีเมื่อเลาพล่ะสีเมื่อไว้อยู่เลาพล่ะตาเอานพุ่นแล้วคันกำลังเมื่อพี่น้องกำลังขับรถไทยมาทางที่รถไ้กลัง กัดนแดงกัดแดงมาเลพี่น้องไงที่ขั้นพีน้องเสื้อคาราท้าวเลยพน้องะรถถ่ายแต้งพี่น้องไงไปก้อนพวกกระ2ขั้นพีน้องไปก้อนเสื้อคารา้าวนักสมพเลยพีน้องนเสื้อคาราเป่านึ่งกันหน้าสิตกสีหรือ4ี่สโลพี่น้อง ไปเติบพี่เนาะพี่น้องเนาะแต่หน้าเมื่อหาเหลากับพี่น้องนงหัวทางกันเนาะพี่น้องเนาะแคบๆไปไปนี้แหละพี่น้องไงมันท่านหอดทางเนี่ตัวหน้านี่กินสเป็นเซ่เนาะพี่น้องเนาะสิเป็นเซ่กันนาสิกาเซ่อยูโน่เป็นติยานอยู่น่าเซ่กันเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันหนักเข่าด้วยกำลังหอดเซ่พี่น้องเไยตอนนี้นะท่าสุกพี่น้องไงยย่ามันฆ่านี่ย่ามันฆ่าขึ้นวิดคันหนึ่งพี่น้องเไย มีคันหนึ่งโอ้โอ้สุกซอยนี่ไม่นี่เป็นเซ่นะพี่น้องนี่เซ่กว้างตัวอะพี่น้องไงแต่สีขาสีนั่นนี่เขาอย่างข้าเขาก็ลงมาสุกก่อนเอาลงที่ระคันนะพี่น้องเนาะเอาลงที่ระคันก่อนอันนี้ก็สิเป็นน้ำเซ่นะพี่น้องโอ้ย่างขาเซ่นี่ยนะกำลังความเซ่มาพี่น้องเลยครับนี่ อแล้วนแหงแงแงแลมันจะฆ่าพี่น้องอมันนักเลยเขาเสื้อหลายเติบเป็นวิธีสองขั้นนะพี่น้องยังอยู่สอขั้นอยู่พนะ ถ้าอีกสองขันมาเนาะพี่น้องเนาะกำลังลงมาอีกคันที่สามพี่น้องไงอันนี้จะเป็นคันที่สามสองขันความก้อนแล้วพี่น้องขั้นที่สามลงมาเนาะพี่น้องเนาะห้าวไก่ทีท่าซุกอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเป็นหนำกำลังลงมาตะหอมเนาะพี่น้องทั้งพุ่นน้ำมันจะเป็นหอมพี่น้องเไย กำลังขับลงมาน้ำซี่กับระมาณเพ่งหัวเข่าพี่น้องๆประมาณนั้นคันหนึ่งกับสีลงมาตำหังนี่คันที่สี่นะพี่น้องมาจับไหมลงมา

ขึ้นไปแล้วพี่น้องเนาะขั้นที่สามเลยทายอีกขั้นหนึ่งพี่น้องไงจะเป็นขั้นที่สี่นะพี่น้องๆวิทย์ขั้นที่สี่ที่พอยเพี่น้องๆลืมเกือบแล้วเจ้าอันนี้นะมันจะเป็นเชื่อนะพี่น้องเนาะทารถเพิ่มมากอะสีผ้าเดียวกุกอยู่นี่เป็นสายเชื่อจำพอดนะพี่น้องเนาะถ้าเอาบิ๊ซุกอยู่นี่รถมันสิข่าพี่น้องหนักเป่าเขาเนี่ยขึ้นถึงสี่ น้ำเซ่ตามหลังเลยแล้วค่อยกันซีขึ้นแล้วเป็น้องเอาเข้าขึ้นเหล้าบัดนี้นะไปไปเบิ่งนตรกันแล้วเป็น้องโอ้ชุบรถกับมยอตัได้เป็น้องไงเป็นน้องไงกับร่างเขาฮอดบ้านตอนนี้พี่น้องไงลวก็สีไปเสื้อเหล้าตัวนี้มน้องไปเสื้อเหล้ากับร่งเข้าไปเสื้อเหล้าพี่น้องเไยเหล้ากัตนาละเล้าไง ตอนนี้ก็มาหอดเหลาไปที่หอยแล้วนะเพียงน้องกัสิโจมเ้าเหลาตอนนี้สองขั้นจอดเท่งข้างเดียวแล้วนี่นั่งถอยเข้าไปคันนี้กับพียน้องนั่งโจมเพื่นเหลาอยู่เหลากลังมีเยอะไปเลยได้เพียงน้องเอมยังเลย สองขั้นพี่น้องฮะถ้าหนาวขึ้นขั้นนี้อ่าขั้นดังสุดร้ายแล้วได้แก่ได้ย่างไปซื้อน้ำเย็นนะำมันอยู่ห้านเขาสอโกดต์นะำมันน้ำเป๊ปซี่พี่น้องฮะกับเมลินดาหรือว่าเฮอเขากินกินแบบเย็นเย็นน้พี่น้องเนาะแห้งนะพี่น้ำหวานมากินพี่น้องฮะเย็นเย็นมันนี่มาสามมื้อผักพ่อนยอารมณ์กินน้ำหวาน่นเลย ยังอีสองขั้นทันโนลงแล้วอันนี้ก็ห้าขึ้นเล้าไปเทียมหอยนะพี่น้องๆห้ากาซิเล่งไปแบบนี้พอดีเคิ้งเล้าพี่น้องเลยเล้ามีเยอะไปเลยในประมาณนี้เนาะพี่น้องๆแปดชิบสอบเนี่ยอ่างทนโนมาตะพุนอีเขาปุกับเขาสองสอบเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตน้าพอกนี้หลายตัวเลยนี่สำหรับปีนี้ก็บคนแล้วเป็นเทียมหอยเนาะพี่น้องเนาะก็เอาขึ้นเลา้าขึ้นเงีเป็นเทียมหอยปีนี้ก็ถือว่าได้หลายสมควรอยู่พี่น้องเนาะ เฮาได้เอาเข้าขึ้นเราเป็นที่เหบห้อยแล้วเนาะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้กาสิจบเพลงเท่านี้เนาะพี่น้องะคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดชซ์กติดตามกันเดอ้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเห็ดคลิปต่อ,ตอ,ตอไปเนาะพี่น้องะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง